ก็อยากเคลียร์ทุกคนเลย อยากให้เข้าใจในตัวแอลมากขึ้นกว่านี้ แอลก็เข้าใจนะว่าทุกคนโกรธ ตอนนั้นด่าแอลถูกไหมทุกคนลุมปุ๊บปุ๊บและแอลอ่ะ ไอ้เหี้ยลุมแต่กูรู้สึกแม่งมันเหวแบบมันมันต่ำอยู่แล้วรู้สึกมันอย่างนี้อยู่แล้วพอยิ่งโดนแม่งยิ่งต่ำไปอีกมันยิ่งกดดันคือคำพูดอยากอยากอธิบายมันเยอะแยะทุกคนมันไม่ฟังแอลอยู่แล้ว ทุกคนแม่งอารมณ์เป็นที่ตั้งแล้วตอนนั้นผมไม่ไหวแล้วทุกคนแม่งเกลียดผมว่ะ ทุกคนแม่งเกลียดผมเขาไม่ฟังผมเลยเขาไม่เชื่อใจผมเลยลองมาเป็นแบบแอลดิ แม่งจะรู้สึกยังไงวะมันมีคำพูดที่มันกระแทกใจแอลนะตรงนั้นที่ทุกคนใส่ก็คือคำพูดพี่ กล้วยก็คือแบบมึงทำตัวอย่างเงี้ยคือไม่มีใครอยากเอามึงทำผัวหรอก ซึ่งตอนนั้นแอลอะเจ็บนะสิ่งที่พี่กล้วยพูดกับแอลมา ตัวเองดีแล้วหรือยังในตอนนั้น สิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่อะทุกคนอยาก เอาพี่เป็นเมียไหม
อยากจะยกมือเลยกล้วยพี่เอานะผมอคติแอลผมยอมรับผมอคติแอลแค่อยาก ช่วยกล้วย
แค่ฟังก็รู้สึกขนลุกแล้วได้นะน้องนะอ้าวถ้ามึงคิดว่ากูจริงใจกับมึง มึงจะพูดคำว่าแล้วกูดีพอแล้วหรือยัง หรอ ผู้หญิงสี่คนกูแล้วหนึ่งที่ไม่เอามึงทำผัว
คือเดินมาก็จะร้องไห้แล้ว ก็คิดว่าก็มันคือความจริงใจไม่โกหกอะ แบบว่าผมก็ยังมีเรื่องที่ต้องไปเคลียร์ กับใจตัวเอง ยังมี คนที่ยัง move on ไม่ได้
아주 우연히 듣게 된 그 노래 나도 모르게 숨죽여 들었어. 색이 바래진 그날의 기억을
จริงๆพี่จะ แต่ที่ผ่านมาพี่ปูชัดเจน แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยลังเล ที่จะให้มันเป็นแบบนั้น หนูบอกแล้วว่าหนูเคารพการตัดสินใจของพี่เสมอ แล้วก็จะยังทำตามสัญญาของเรา
그때
เราอาจจะไม่ได้แบบรู้ใจพี่กีขนาดนั้นนะแต่เราเชื่อว่าหลายๆวันที่เราอยู่กับพี่กีมาเราพอจะเดาออกว่าพี่กีจะตัดสินใจยังไง อืม แต่เราแบบเหมือนเหมือนเรารู้ความจริงอยู่แล้วลึกๆอะแต่เราอะแค่ไม่ยอมรับความจริง